อะ
อุ้ยมาแล้ว
อุ้ยเออโผล่มาตอนไหนนี่
อืม
อ๋อเพิ่นเฮ็ด สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องีเบิดสุขุสุคนคือเก่าสบายดีจ้ะ
สวัสด พี่น้อง ส สวัสดีค่ะ
ทีนี้
สบายดีป้าลุง มาน้ำมาน้ำ
ดีปะลุง
โดยมาเลยมาเด้
แม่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 
อกินข้าวน้ำกัน
นี่ดาได้ยังกิน
มี
อืมเฮ็ด
มีทอดปลาสลิด
อีดาไงบอกดิ
ที่ได้ไงบอก ใส่บ่อ่ะขอจกเอาปั้นหนึ่ง
อ่ะ
ถึงบ่ใส่ตรงนี้บ่
โอ้ย
ตรงกลางนี่ก็ได้โอเค
โอ้ย
ถึงว่า
ไม่อยากกินปลา
ถึง
ไปกินปลาให้ป้อนน้องเนาะ
นะจืดๆนะ
เดี๋ยวเบิ่งครับ
นะจืดๆ
ไปเบิ่งในโทรศัพท์แม่พุ่นน่ะแม่ถ่ายคลิปเลยในโทรศัพท์
ใบห้างเลยเดี๋ยวนี้
อือฮะ
หน้าช็อต
อีกกินแกงเฮ็ดแซ่บบ่ หึอืมแซ่บเสือเพื่อชื่อไหงามแท้
ปลาซิว
ไป ป้าพิมพ์โอ้กินฮอดป้าป้าพิมพ์น่ะ
อ้า
อ้าขาบ่ชืดเลือดล้ำ
ไปเสิร์ฟได้แล้วอืม
ว้าว
ไปได้ขอบใจป้าพิมพ์น่ะ กินฮอดป้าป้าพิมพ์น่ะ หึ
ไปว่าไปยามปลาพิมพ์
ไปบ่ไปหาป้าพิมพ์เชียงใหม่บ่
มาเฮ็ดบอล
บ่เฮ็ดมันร่างอ่ะ
ไปเสียมปลาพิมพ์ป่ะ
เงาเงาเนาะ
ป้า
อืม เผื่อว่าเป็นจะเอา กินข้าวเช้ากินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อ ตอนนี้อย่าบีบเด้อเด้ออย่าเป่าเด้อ
เฮ็ดเฮ็ด
เสือป้าพิมพ์เปื้อนแน่ป้าพิมพ์ชื่อไห้บ่งามไร
คมคมมัน
คมก็บ่กินน่ะ
อุ้ย
อะไร
มาจากกันกว่า
อุ้ย อ่ะเงิน
อืม
อุ้ยไม่มีติดคำข้าวเลย อืมเจียวมะกอกไม่ตู้เลยนี่เจียวของพริกห่าวเนาะมันก็ได้แบบแห้ง
มันติดยังอ่ะ
ๆมันบ่ติดคำข้าว
อืม
ให้ว่าปลาเนาะ
เชฟ
แซ่บ
เชฟ
แซ่บ เมื่อคืนนี้ล่ะบ่ได้ไปไปบุญน้ำเพื่อนป้านางนะแม่บ่ บ่บ่เห็นบ่แม่ไปนะ เดี๋ยวบีบนี่
อืม
นี่เนาะ กินน้ำได้ไหม
เอาไปให้เหลืองมาเสร็จไป
เอาแพ้ไป ไปไป นี่แพ้มาโอ้ยมันเริ่มมันเด้อ
อืม
คนงามมาแล้ว
งามมาใช้เด้
เข้ามาเร็ว ข้าวเช้าข้าวเที่ยง
รวมกันอยู่นี่
ขายดีอยู่ไม่ได้กินข้าวแล้ว
ขายดีเพื่อน
เอาอย่างเดียว เอาให้กินข้าว
เร็ว เป็นเฮ็ดเชิงบ่
มัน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 
เฮ็ดปลาก็ปลาละ
อาหารนี่ก็จะกะ
ถ่ายคลิปเลย ใช่ สบายดีให้พี่น้อง
ห้องไหมห้องแม่ก็เปรี้ยวกินข้าวไหม
มาพอปลาขาวมาได้เนาะ
โดย
เออ
ตักมาเบิ่งที่มาขอไปขาวเพิ่นก่อน
กินบ่
เอากล้องเดียวลงดอกบ่อยากเบิดสุด
อืมจัดไปฉัน
เอาแต่เงินพอ
จัดรอบเดี๋ยวเราเชียงมันจัดให้ดอก ไปไปขายที่กันด้วยค่ะ โดย
อืม แกงเฮ็ดแกงบวกพี่น้องไงเอ้ยใบมันแกงมา อืม อืม อู้ อืม อืม
ใจงั้นเนี่ย
ข้าวเด้อจ้ะ ข้าว ข้าวปลา โอ้ย no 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 เฮ้เป็น โอ้ยตกใจเลย อืมยังลูก อืมอืมอืม อ้าว เป็นยังเป็นยัง อืม เพชรบ่ แล่นไปบีบกินน้ำเองเลยพี่น้องเลยเพิ่นเพชรเบิ้นเลย เฮ้ยเอ้ยเอ้ย งอพองอพี่น้องเลย เฮ้ยเอ้ยไหนงัวไหนงัวลูกอ่ะ เฮ้ย งัวเข่ามากพี่น้องเลย อืม พอแล้วพอแล้วลูกหล่ะมาม่ามันทอนเลยด้วย มาไว้มาไว้มึงในรถมาอาหารทอนแดดมาไว้ อืม ค่อยค่อยเบิ้งรถมาแบบ
ก้างก็พอ
อืม กลางหาคอ
เอามาเข่ากะทิเข่า เข่า
เอาข้าวบ่ละ จะกินกับหยังจะกินกับปลาบ่
ก้าง
ก้างเออเบิ่ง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 เหนียวซีนให้นี่ อันนี้
อ้าว
อืมสุดยอดอร่อยจังเลย โอ้ยชุมเจ้าไรกันหนึ่งเด้เนาะ เขากินข้าวที่อิ่มได้เนี่ย
ใส่อันนี้ก่อนข่าวนี่แม่มันที่นั่งถ้วยค่ะ มีนี่ว่าข่าวข้าวเดียวก็เมื่อหรอนี่กันนะเป็นนั่งถ้วยก่อน มีคนอยู่น้ำ เป็นญาติเป็นคือลูกตะกอยนะ ผมมีคนผ่ายันแบบว่าเดะเข่า
ขอบใจอย่างนี้มา
โอ้ยตื่นกระตุกกระตา
ซื้อตุ๊กตาเอา
ตามานี่
ตุ๊กตาแม่เอ้ยเปลวให้แล้วเสือปะเทีย
เดี๋ยวเฮีย
เสือจะคอไปใช้เสือ
แม่จะซื้อใหม่เด้อ
พอเลยอุ้มได้อุ้มไปอุ้มมาแหลกตุ้ยอยู่น่ะแหลกว่าแหลเสือมันออกดิ
ใช่เปลืองอะไรสีเขียวนะถ้าเดียว
แม่น
สีเดืองยังหลายอยู่กับอันโตกันแดดกะสื่อขี้เดือง
เพราะว่าสีเขียวเขาใส่สองเวลาเลยก็เลยเบิดไว้
เมื่อก็เด้อไปเด้อ
โดยขอบใจเด้อจ้ะ
บ๊ายบาย
ป้าเนี่ยขึ้นมาวันป้าไม่ขึ้นมาเพื่อนที่ดีมามาหลงค่ำว่ะเนี่ยลืม เมื่อเรือนแล้วลืมซื้อครีม
สั่งก็ได้แล้วมือส่งให้ได้อยู่
มันกระเทิน ตาซื้อสองซื้อไม่เชิญช่าง
เอาเราก็พานมาข้างนั้นอยู่บ่
เทินไม่เดียวเราคงการ
คุมอยู่ใกล้เฮือนกันอยู่เด้ มาไปพี่น้องเนาะ
อ้าวป้าขอยมาทางนี้นะลูกสาวจะมาทางนี้กิน
ก็ได้แล้วเพิ่มไม่แล้ว
บิว มันแดดเด้อมาเด้อมาเด้อ
มาลูก แม่เราเนาะอืม ก็เลยมืออื้อเลยว่ะ
อืม
แม่กระเดือ
อะไรก็จะหมอเดือดจะนะ
ไปบอกแก๊สตรงนี้ เป็นไม่เหี่ยวอ่ะ
อือหือผมขอดูดิ
ดูดีดูดีดิ
อืมสุดยอดเลยเนี่ย หลานก็เอากินนมเชียด้วย อืมหวยไม่กินเจี๊ยบนะ อืมโอ้ยจะอ่อนเนี่ย
มาเงือค่ะ อืม นั่งลงลูกนั่งกลาง อืมตุ๊กตาเอ้ยตุ๊กตา <laughs> ตุ๊กตา
อืม
ตุ๊กตา
เนาะตุ๊กตาที่เรียกว่า
ตุ๊กตาละ
อืม
ตุ๊กตา
เลย
ตุ๊กตาไพ่ไพ่
ตุ๊กตาเขา
แม่เอ้ยเปียว
ไม่เปียว
แม่อยากใจะดีทั้งแม่เอ้ยเปียวเอาให้ มาพี่แม่จะทำนี่ เมื่อคืนนี่แม่ไปบุญป้าเมื่อคืนนี่
โดย
อืม
อืม
อ่า
อีด่าอยืนไพ่
อ่า
อ๋อเห็นหายอีก
เห็นหาย ไปกับม่วนอยู่ได้แล้วกะ จ้างตู้แม่จ้างตู้จ้างอย่างมาจ้างโคชงโคชกมา
ตู้ยัง อืม
จ้างตู้ต่างหากจ้างโคชกมาต่างหาก
อืม
น้องอ่ะ
อยากไปให้ลูก
อืมอะไรบ้านป้านางปิดอ่ะ บ้านป้านางเหลือแต่ ขยะอะไรเอ้ยมวยแล้วเก็บปวดมาเนี่ย เดี๋ยวมาแดงพอเตียงพาไป เฮ้ยบ่ เด้อเด้อ
โดย
อืม
ก็ได้เลย
เออเป็นเออ
เออได้ก็ได้
เออมันบ่น่ารัก
อืม
อืมก็ได้
เออ เออรัก
อืมอืมมันบ่น่ารักเลยน่าน่ารัก
เออรัก
อืม
เออรัก
<laughs> ทางไหมพี่มาพี่ไม่ถามมาไหม
อย่าอยู่น้ำไพ่คืนเนี่ย
ฮะ อยากจะไปวัดทำเจียบ่คือสิไป ที่บังดู อยู่ในเต็กบ่
วัดทำเกียร์เกียร์ป้า
ถามพอเตียงจะดูค่ะ
พอเตียงว่าทำเกียร์ ทำเกียร์
ลุกมาถามพี่ลุกมาถาม
ทำเกียร์
ลุกมาถามพี่
ทำเกียร์
ลุกมา
ทำเกียร์วะ ทำทำเกียร์อะไรนี่นะ
ได้ป่ะป๋า ที่ฉันคือมันใหญ่ก็เกลียดใส่หัวมันนั่นมันช้ำนี่แหละเงิน หัวปลาลูกนี่
เนี่ยทำเกียร์
มันผัดโพนเคยเห็นงาน
เกียร์น่ะทำเกียร์หลายใช่ไหม
อืม อืม
มึงไงนึก
ตกใจเนาะ
จำปลายักษ์ที่ว่าได้ก็ได้
หัวเพิ่นนั้นมักชองพามือนะว่ากัน
อ่า ทำกระสอบอันนี้เลย
ไปมึงคือ
มาจำ
โอ้ย
มาจำ
ตับตับกินไหม
เนียนนะเธอน่ะ
ไม่กินยังไง
จับอืมไม่เชื่อนะ มา
งงงงงงง
อืมเฮียแล้วไหม
เอาพาถามด้วยถามพอเตียงด้วยค่ะ พอเตียง เอาเนาะ อืมมาเจ้า
ถ้าบิวบัตรจำเจียเด้อ
เดี๋ยวลองมีบัวถามเดี๋ยวพอเตียงมาพาไปหรอก
แล้วน้องน้ำจันเลย ข้ามไปเเมื่อจนใจเพื่อนใจไพ่
อืม
เงียบจะงัด แต่จะญาติมาผีปุ้ย
ถ้าไปแบบช่วงบ่ายๆเนาะ
อืม
ถ่ายรูปแบบวัด ได้องค์บ่มันห้อง
ไปกับบริเบิงลงมองป้ายไป
ประมาณร้อยองค์จ้ะเนาะแบบเรียง ใหญ่เลยกว้างเลย
เขาเห็นเขาเจ้าไปบ้านเฮาเนี่ย
ได้อยู่แล้ว
อืม หลายคนอยู่ไป
อืม แบบงามเนาะ
อืม
สถานที่แถวๆแบบ
แบบเห็นในรูปขึ้นน้อยเนาะไปเห็นน่ะป๊อมันเลอะช้ำด้วยเฮือนนี่เนาะ เป็นความสูงนะ
อืม
กล้วยยักษ์
กลัวอีกฉันจะไปบุกเงี้ย
อืม อืม ขี่รถไปโบกกันจังหน่อยอ่ะ
อืม
ทำเพื่อนหลังนั่นเจ้าก็
เจาเผื่อน่ะนั่นเพิ่นเนาะ
ปวดจอมพอดี
อืม เดียวขึ้นไปเอาแงนขึ้นไปเลย
โอ้แล้วก็ซ้ำเบิดวงเวียนเนี่ยโตเพิ่นเลยแล้วซ้ำมันว่าเพิ่นครัวหนึงเนาะ
แม่น
อืม ใหญ่คักใหญ่แน่
อืม
กำลังสิป้อนเงินเขาติ
อืม มึงโป่งๆอยู่ว่ะ อืม กินยำไรก็แซ่บยำนั่นปาง
แต่เฮ็ดนี่เสียมหยามเนาะ
อืม
เฮ็ดเสียมหยาม
อืมมันหล่นแต่มึงไปไทยเนาะ
ไม่รู้กี่วันจ้ะ
อืม มันบ่ใช่ ใช่ไหมมองมือจะผิว ไปหมดไปดู
มาไป มาจ้า
อืมไปมาไปทางไหนจ้ะเอาเริ่มไม่สิถามเริ่มระวังแม่กับอาเงินเจ้าสิหายแพ้ไปปิด
เอ้ยใหญ่เลย
อื มเอามาเลยแม่ ระวังแม่กับอาเงินเจ้าสิหายแพ้ไปปิดแก๊ส จะสิเลือกไปดิ
เจ้าสิเลือกไป
มาแม่สี่มือ
เจ้าสิเลือกคนไหนให้ไปปิด ชี้ชี้ชี้
สี่มือ
เดี๋ยว
คนไหน
ที่แม่
คนไหนอืมแม่เก่า
ที่แม่ก็เก่า ไปปีแก๊สปะ เอา
ง่ายไปพิจารณาตัวเลือกแม่แล้ว
แม่เอาไป
อืม อืม
ไปยังไปนี่
อ่าโอเคฉันน้องแม่พี่น้องไอคลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนเด้อพอกันคลิปหน้าเนาะ สิไปหาหมอดแก๊สให้ลูกสาวกันลูกสาวเลือกแม่แล้ว
หาด้วย
นั่นเนาะ อืมอ่าขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี กัน ขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี เด้อที่แขวมาเบิ่งน้องบิว บุกดขามโฆษณาบ้างไหม
ขอบใจหลายเด้อ
ขอบใจละลายเด้ออย่าอยู่ดีมีเฮงเด้อป้าลุงเขียวว่าดูค่ะ เดี๋ยวได้สบายดีเด้อแม่ไปไม่ได้สายบอกสบายดี สบายดี
สบายดีพี่น้องไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย